จังหวัดชัยนาทตั้งอยู่ในภาคกลางตอนบนของประเทศ และเป็นตอนเหนือสุดของภาคกลาง มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร จังหวัดชัยนาทแบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอวัดสิงห์ สรรบุรี หันคา สัพยา มโนรม เมืองชัยนาท เนินขาม และหนองมะโมง มีประชากรทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดชัยนาท เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำสามสาย ประกอบด้วย แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย และคลองมะขามเฒ่า ต้นกำเนิดแม่น้ำท่าจีน ชัยนาทแปลตามศัพท์มีความหมายว่า เสียงบรรลือแห่งชัยชนะ เป็นเมืองโบราณ ตัวเมืองอยู่บริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ปากคลองแพรกศรีราชา ใต้ปากลำน้ำเก่า โดยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพญาเลอไทยครองกรุงสุโขทัย ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมืองแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเมืองแพรกหรือเมืองสัน มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านทางใต้เมื่อกรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง เมืองแพรกจึงกลายเป็นเมืองหน้าด่านทางตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยา และเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เคยใช้เป็นที่ตั้งทัพรับศึกพม่าหลายครั้ง และมีชัยทุกครั้งไป จึงเป็นที่มาของชื่อเมืองชัยนาทแห่งนี้ จังหวัดชัยนาทมีประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอาทิเช่น กราบขอพรหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหาร เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองชัยนาทมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่บนไหล่เขาธรรมมูล ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา กราบสักการะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระเกจิชื่อดัง พระอาจารย์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เขื่อนเจ้าพระยา เป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณคุ้งบางกระเบียนหมู่ที่สี่ ตำบลบางหลวง อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดเขื่อนเจ้าพระยา เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เขื่อนเจ้าพระยามีลักษณะเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ยาว สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สูง สิบหก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ติดตั้งบานประตูเหล็กรูปโค้ง สูง เจ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร มีช่องระบายให้น้ำไหลผ่านขนาดกว้าง สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร จำนวน สิบหก ช่อง สวนนกชัยนาทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและอนุรักษ์พันธุ์นก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก โดยมาจากแนวคิดของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทในขณะนั้น ด้วยความคาดหวังพัฒนาจังหวัดชัยนาทให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว เพื่อจูงใจนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัด และนำความเจริญทางด้านเศรษฐกิจกระจายลงสู่ท้องถิ่น ปัจจุบันสวนนกชัยนาทถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ที่สร้างชื่อให้จังหวัดด้านการอนุรักษ์พันธุ์นก และศูนย์รวมทั้งนกไทยและนกต่างประเทศ นกหาดูยาก นกสวยงามหลากหลายสายพันธุ์ และยังมีกรงนกใหญ่ที่สุดในเอเชีย และภายในสวนนกมีอาคารแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการรวบรวมปลาน้ำจืด ปลาหาดูยากเกือบทุกขนาดกว่า ห้าสิบ ชนิดมาไว้ให้ชมที่นี่ นอกจากนี้ยังมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาท ส้มโอขาวแตงกวา ที่มีถิ่นกำเนิดจากตำบลคุ้งสำเภา ที่มีสายพันธุ์เก่าแก่กว่า สองร้อย ปี ด้วยรสชาติที่มีเอกลักษณ์หวานอมเปรี้ยว เนื้อกรอบ ส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท ถือเป็นไม้ผลท้องถิ่นที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดชัยนาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมกันถือเป็นสิ่งสำคัญประจำจังหวัดชัยนาท ดังคำขวัญที่ว่าหลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ นามระบือสวนนก ส้มโอดกขาวแตงกวา